Good night, my darling. Good morning, I go with you. Good day, I go think about. Good day, I go think about. กูมาเตอร์
Tomorrow I go
กูลอนดอนทีมทำเมีย
Come here
มาที่นี่
I can see
ได้เยี่ยมเสีย ฉันแลเห็นคำ
ฉันแลเห็น
ที่
She is แปลว่าเขาเป็น
เขาไป
A big hen แม่ไก่ตัวโต
เขียน ไก่โตโต
Go แปลว่า
แต่ว่าไปควายตัวใหญ่เรียก buffalo กู
คุณครูก็คือ
teacher
ส่วน Mother
เตอร์ก็คือ
แม่ฉัน
แม่ฉันเอง
ส่วน Father
เธอคือพ่อฉันเอง
คุณแม่เรียกว่าอะไรคะ
Mother
แล้วคุณพ่อเรียกว่าอะไรคะ พี่ชายเรียกว่าอะไรคะ
father
Bra
brother
แล้วพี่สาวเรียกว่าอะไรคะ Sis
sister.
เก่งมากตบมือตัวเองหน่อยค่ะ